สวัสดีครับช่องแปมสตอรี่นะครับคลิปนี้มีคำถามนะครับ มีคำถามกับ FC นะฮะ เครื่องตัวนี้เป็นรุ่นอะไรนะครับ ท่านใดนะฮะ FC ท่านใดนะครับ รู้แล้วช่วยตอบคำถามหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรหัสกันนะฮะ นี่ครับ เขียนว่า JO8CN10152 นะครับ เนี่ยไม่รู้ว่าเป็นตัวไหนนะครับ FC ท่านใดมีความรู้นะครับช่วยแนะนำ ช่องแปมสตอรี่หน่อยนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานนะครับ เนี่ยฝาข้างบนโหนกๆนะครับมีโหนกนะฮะโหนกนูนครับ ถามช่างครับช่างบอกไม่แน่ใจนะครับ กลัวตอบผิดนะครับแต่รู้ว่ามันโหนกนะฮะช่างก็เลยให้ข้อมูลมาเท่านี้นะครับ มีปั๊มลมเป็นปั๊มลมคู่นะครับ นี่ฮะเป็นลักษณะนี้นะครับ ขอข้อมูลหน่อยนะครับ นี่ตรงเพจนะครับ เพจนี้เขียนไว้อย่างนี้นะครับ JO8C นะครับ ขอความรู้หน่อยนะครับ ให้ดูรอบๆเครื่องนะครับ ขอความรู้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับ ผู้ที่สนใจต่อไปนะครับหรือว่าน้องๆหนูๆนะฮะที่ไม่รู้ก็จะได้รู้นะครับ ดูรอบๆเครื่องนะครับ เขาบอกว่าเป็นคอมมอนเร็วนะฮะ นี่ฮะปั๊มเดี๋ยวเขาจะเอาไปใส่นะฮะใส่ตัวเมื่อกี้นะครับ ปั๊มใหญ่นะฮะ อันนี้เป็นเบอร์14นะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับน้ำมันนะฮะ เนี่ยจะเอามาใส่ตัวที่ช่างแป๋มสตอรี่ถามนะครับว่าเป็นเครื่องรุ่นไหนตัวไหนนะฮะ แล้วบอกเป็นคอมมันเร็ว นี่เดี๋ยวจะทำการถอดนะฮะ ถอดเช็คนะฮะเป็นของลูกค้านะครับเดี๋ยวเราชมกันตอนนี้เลย แล้วส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ด้วยนะฮะถามตัวนี้ด้วยครับ ตัวนี้เป็นปั๊มใหญ่เหมือนกันนะครับ ปั๊มลมแฝดนะฮะ รหัสข้างเครื่องนะครับ JO8CK JO8CK นะครับ บินหน้าเครื่องเป็นแบบนี้นะครับ ขอถาม2รุ่นนะครับ เป็นความรู้นะครับให้สำหรับผู้ที่ไม่รู้นะครับคอมเมนต์เลยนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ มาชมวิธีการถอดปั๊มนะฮะ ปั๊มตัวนี้เป็นของไดกินไหมครับ
23
23ไดกินนะฮะตัวนี้ ลูกค้าแจ้งว่าเป็นอะไรครับ
ไม่ได้แจ้งครับจะมาเช็ค
อ๋อเอามาเช็คเลย นี้ตอกเมื่อกี้คือทำ mark ตำแหน่งใช่ไหมครับ
mark แท่นเดี๋ยวสลับไปนะครับ
อ๋อ mark แท่นกันใส่ประกอบผิดนะฮะ
กันพลาด ล็อกนี่เลย
อันนี้ลูกมือครับ เด็กฝึกงานนะฮะ เด็กฝึกงานวันนี้ทำงานวันแรกไหมครับ ชอบไหมฮะ
ฮะ
ชอบไหมฮะ
ชอบเพื่อนๆผมชอบ
ครับ เคยถอดไหมครับเคยถอดไหม
ครับ
เคยถอด
เคยถอดแต่จำไม่ได้ตอนนี้
ครับ
รื้อทั้งตัว
ถอดอย่างเดียวใช่ไหมฮะ
รื้อบรรลัยครับ
ถอดอย่างเดียวแล้วก็ประกอบไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ประกอบไปดูครับ
น็อตตัวไหนก็คือถอดอย่างเดียวใช่ไหมฮะ น็อตตัวนี้เป็นน็อตเบอร์อะไรครับเนี่ย ขอดูหน่อยฮะ
36ครับ
เบอร์36นะฮะไหนดูบล็อกหน่อยฮะ ดูเบอร์มีเบอร์ติดไหมฮะ36นะฮะ นี่ครับ ยืนยันครับ วิธีการถอดเขาเรียกอะไรฮะจะถอดอะไรครับ
ถอดดุมปั๊ม
ดุมปั๊มนะฮะ นี่ตัวดูดนะครับ
ไม่เคยใช้เหมือนกันไม่รู้ยังไง
ไม่มีหรอกนี่แฮนด์เขาเรียกเลย ใช้
นี่สร้างขึ้นเองใช่ไหมฮะ
ใส่เข้าไป สองตัว เดี๋ยวลองดูไม่ดูน้อยหน่อย ได้ป่ะพอ
ช่างโอนะครับ ช่างโอวันนี้
ทำมันนี้เนี่ยเป็นตับเลย ไม่มีคน
เดี๋ยวดูวิธีการเอาออกของ ทีมงานช่างนะฮะ ไม่เคยเห็นเหมือนกันครับ เดี๋ยวดูว่าเขาจะออกยังไง ดุมปั๊มนะครับ ตัวนี้ก็คือดุมตัวนี้ก็คือว่าจะไปยึดกับตัวไหนนะฮะ
ยอยปั๊ม
ยอยปั๊มนะฮะ
อ้าวยิง
นี่ครับ
ตรงข้ามนะ
เดี๋ยวดูเขา ให้ยิงตรงข้ามครับ นี่ฮะ
ที่ถอดดึงเลย
ช่างลืมกลับทิศทางนะครับ ยิงให้แน่นใช่ไหมฮะ
ใช่
เทคนิคก็คือยิงตรงกันข้ามนะครับ ยิงตัวตรงกันข้ามสลับกัน น่ะออกแล้วครับ
เอาล็อกออก
อ๋อเดี๋ยวดู หน้าแปลนเขามันเป็นลักษณะไหนตัวดูดเขา เดี๋ยวเอาน็อตออกก่อนครับ ขอดูตัวดูดหนะครับ ด้านหน้ามันเป็นไง อ๋อตัวนี้ตัวนูนๆนี่จะไปยัน
ยานของเผา
เพา ครับ
ก็ดูมันเป็น paper ดูแล้วมันก็กระเด้งออก
ครับ
จานสอนเด็กเรียนเหรอใช่ บอก21จริง
อันนี้ฝึกงานครับ ฝึกงานให้เด็กใหม่นะฮะ
ตัวล่างอ่ะ เปิดแบงค์แล้ว
นะฮะ ออกแล้วครับ ยกตัวปั๊มออกแล้วฮะ
ครับครับ
ของหนักนะฮะไม่ธรรมดาครับ ช่างเครื่องช่างปั๊มเลยฮะช่างโพ
ถ่าย
นี่ถอดอะไรครับ ถอดปิ้นเหรอ กระเด็นใส่ตานะฮะ เป็นไหมครับช่าง <laughs> เนี่ยช่างใหญ่ลงมือครับ
ตัวนะฮะ เนี่ยเอายิง
ไม่แข่งกันอีก
น็อตฝามีทั้งหมดกี่ตัวครับ ถอดก่อนฮะ 1 2 4 5 6 7 8 9 10 11 12 4 ตัว
สอง
13 ตัว12 วะ
สี่12 ตัว
12 ตัว นะ12 ตัวครับ เนี่ยถอดน็อตหมดแล้ว ทำไงต่อครับ
น้ำมัน
น้ำมันนี้ทิ้งแล้วทิ้งเลยใช่ไหม
วาง
หน้าตาภายในปั๊มไดกิน23เป็นอย่างนี้ครับ
ถอดเบอร์11
อันนี้เบอร์
11
11นะฮะ ตัวนี้เขาเรียกอะไรฮะ ที่ถอดนะฮะ
สลักล็อก ฝาหน้า
คือการหลุดหายหรือว่ายังไงที่ถอด
หมุน มายืนถอดตรงนี้ หมุนกลับ ถอด
ตัวนี้
1 2 3 4 2ตัวนี้ไม่ต้อง
ตัวไหนไม่ต้องถอดนะครับ ตัวบนกับตัวล่างไม่ต้องถอด ถ้าเวลาก็ถอดหมดเลยนะถ้าไม่มีคนบอกถอดหมดเลย
เคยถอดแล้วโดนด่า
ถอดหมดเลยใช่ไหมฮะ ถ้าไม่มีคนบอกนี่ถอดหมดเลยนะ นี่ฮะหลุดนะฮะหน้าตาเป็นอย่างนี้ฮะ เหมือน น้ำมันออกมาเหมือนน้ำผึ้งเลย เหมือนน้ำผึ้งเลยฉ่ำออกมาเลย อันนั้นคืออะไรมันนะครับ
วาล์วรีดน้ำมัน
รีดน้ำมัน นะฮะหยิบขอดู ใช้ เขาเรียกไขควงตอกนะ ไขควงตอกบิดออกฮะ
นั่นแหละ ดูตัวล่างก่อน
ห้ามกระพริบตาครับ ครั้งแรกนะครับที่มานั่งเฝ้าวิธีการถอดนะฮะ
ยังไม่ต้อง จับ
นะขอดูหน้าตามหน่อย นี่เป็นไงครับ เขาเรียกอะไรครับตัวนี้
แผ่นเพจทองเหลือง
แต่ไม่ใช่ทองเหลือง
เป็นเพชรทองเหลืองนะครับเป็นทองเหลืองครับ ตัวนั้นใช่ไหมที่เขาเรียกนิ้วอะไรนะฮะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ วาวแล้วที่ไปไหน
รู้ปัญหายังครับ มีตัวไหนสึกหรอครับ
วาง
ถอดหมดเลยครับ
จะรถนะ รถที่เข้ากราฟแตกอะไรพอละ
หน้า
ตัวนี้เขาเรียกตัวอะไรนะครับ
กระบอก เซอร์โว
บอกเทอร์โบนะ มันทำหน้าที่อะไรฮะ
อะไรอ่ะ
ลูกสูบ หน้าที่ ทำให้รถเดินนะครับ
ครับ
ตัวขับเคลื่อน
จับดีๆนะ ใช่ป่ะ การหลวมครับ
ตัวไหนรวมฮะ
ก้าน แบบนี้ครับ
อ๋อก้านตัวนั้นหลวมใช่ไหมฮะ
เนี่ย
ปกติมันจะต้องแน่นใช่ไหม
ครับ หลวมแถบหนึ่ง แล้วก็หน้า
รวมนี่คำว่ารวมนี่มันคือลักษณะการใช้งานโยกคือมันสึกไปไหม
โยก ใช่ครับ
ทีนี้เราต้องทำยังไงเปลี่ยนใหม่เลยว่า
ต้องถอดเปลี่ยนใหม่
อ๋อต้องเป็นเปลี่ยนอย่างเดียวไม่มีการไปซ่อมไปอะไรใช่ไหม
ไม่มีครับ
ครับ
เพราะมันซ่อมไม่ได้
ครับ
มันเฟิก
เนี่ยรูมันใหญ่
ใช่ครับ ต้องเปลี่ยนอย่างเดียว
เนี่ยตัวปัญหาเนาะ ตัวนี้ก็คือ ทำให้กำลังรถ ไม่แรงใช่ไหม
control มันก็จะห่าง
อ๋อเป็นเรื่องของ control นะ control จะห่างระยะ
ระยะ
ครับ
ปกติมันชักมันก็จะไปทีเดียวนี่มันก็จะ
ครับ
ดันสลักกว่าจะไปถึง
ครับ
เดี๋ยวให้ล้างอีกลูกหนึ่ง
นี่ฮะ มีปัญหาครับตัวนี้นะฮะเขาเรียกอะไรนะ
นี่ก้านลูกสูบ
ก้าน ครับก็คือเหมือนคล้ายๆเครื่องยนต์นะ
ใช่ครับ
ครับ ก้านหลวม ปัญหานะครับที่ลูกค้าเอามาให้เช็คนะครับก็คือ ก้านลูกสูบหลวมนะครับ เดี๋ยวรื้อเช็คประกอบใหม่นะครับ เอารื้อ2ตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปรอชมตอนเขารื้อออกมาเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยว รอให้เขาถอดก่อนนะครับ นี่ฮะ
ถ้ามันสึก
ลักษณะ ถ้ากระบอกลูกสูบนะ
ถ้
ลูกสูบ
ามันสึกเยอะ
ฮะ
ก็รถจะไม่เดินอีกน้ำมันมันจะย้อนกลับ
ครับ
แรงกำลังอัดมันจะไม่มี
มันมีแหวนไหม
ครับ
ลูกสูบเนี่ยมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ
จะเป็น ถ้าจะสึกมันก็สึกช่วงนี้
มันจะเป็นลายลายใช่ไหม
ใช่ครับ
รูปลายนี่ก็มี
ก็ทำให้
แล้วลักษณะนี้คือเราต้องเปลี่ยนไหม
ต้องลองดูก่อนว่ามันหลวมไม่หลวม
อาการ ครับ
ถ้าไม่หลวมก็ไม่ต้อง
ฮะ
พอใส่ไปเดี๋ยวแรงมันก็กำลังก็ตกอีก
ก็คือเจ้าปัญหาก็คือข้อมันเนาะ
ก้าน
ก้านมัน ตัวชิ้นตัวเนี้ย
ภาษาบ้านๆ
ครับสาบ้านเรียกก้านเนาะ
ภาษาช่างอะไรผมไม่เรียกไม่ถูก
ครับเราเอาเข้าใจกันบ้านๆแล้วกัน เนี่ยฮะ ระยะมันสึกไปใช่ไหม
ใส่แถบหนึ่ง
แล้วปกติมันจะอยู่ในประมาณแค่ไหน
แถบประมาณนี้
อ๋อปกติมันจะรูเท่านี้ใช่ไหมฮะแต่อันนี้มันกินขนาดนี้เลยเหรอ โอ้แสดงว่าเขาใช้นานแล้ว
ใช่
เนี่ยใช้นานกินสึกหรอมาขนาดนี้เลยนะฮะปกติรูต้องเท่านี้นะครับ
พอดีกับสลัก
ครับพอดีพอดีกับสลักนะรูต้องพอดีกับสลักเลย แต่ทีนี้การสึกหรอการใช้งานทุกวันทุกวันนะฮะ ระยะห่างทำให้ control นะ มันเหมือนว่า control ไกลขึ้นนะกว่ารถจะเดิน
ใช่
control ห่างนะ ใช้ทิ้งคุ้มเลยฮะกว่าจะรื้อ อู่ป๋านวยไม่ห่วงวิชานะครับ ใครทำได้ทำเลยฮะ ตัวนี้ก็เริ่มหลวมเหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับแต่ยังรวมไม่เยอะ นี่ก็เริ่มเสร็จเหมือนกัน
ครับเป็นลายเหมือนกันเนาะ นี่ฮะตัวนี้ไม่สึกเท่าไหร่
สึกข้างหนึ่ง
สึกข้างหนึ่งนะฮะ
จะเปลี่ยนมันก็ต้องเปลี่ยน
เป็นคู่
สองแถบเป็นคู่ครับ
ครับ ตัวที่สอง ถอดหมดแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าเป็นที่อะไรอาการเดียวกันไหมฮะ
ครับ
อาการเดียวกันไหมครับ นี่ฮะ ก้านเหมือนกันนะ
แล้วก็หน้าเป็นเส้นทำกำลัง ไม่มีแรง
ห
หน้าทองเหลือง
น้าทองเหลือง เป็นเส้นด้วยใช่ไหมฮะ
เป็นเส้น นะครับไม่มีแรง
ใน ครับ เบื้องต้นคือ เป็นเหมือนกันนะครับ ถอดเช็คเปลี่ยนใหม่หน้าทองเหลืองนี้คือต้องเปลี่ยนใช่ไหมครับ
ขึ้นแท่นเจีย
เป็นแท่นเจียได้ใช่ไหมฮะ ก็คือให้น้ำมันมัน ไม่ให้น้ำมันมันรั่วใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับ FC ทุกท่านนะฮะ เผื่อเป็นความรู้นะครับเผื่อเป็นประโยชน์กับ FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ช่องแป๋มสตอรี่ขอฝากไว้เท่านี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้ช่องแป๋มสตอรี่ด้วยนะครับนี่ฮะเด็กฝึกงานนะครับสวัสดีครับ
ครับ